รวงบางๆไม่ใช่ทางของเราครับ ตอนนี้ข้าวผมก็ทยอยออกรวงได้ถือว่าเยอะมากแล้วนะครับ เป็นข้าวตองหนึ่งครับ ที่ผมบอกว่ามันเริ่มออกรวงไปประมาณสามวันที่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็ออกรวงเกือบหมดแปลงแล้วนะครับ สามวันที่แล้วมันเริ่มทยอยออกรวงเองนะครับ ตอนนี้ก็ออกรวงเกือบหมดแล้ว ก็จะเหลือบริเวณตรงนี้ครับ นี่บริเวณหัวงานที่ยังไม่ออกรวง ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร อ๋อ น่าจะเป็นเพราะยาย่านะครับ น่าจะโดนยาย่านะครับ จริงๆโยนโดนยาย่านี่คือมันจะออกรวงไวกว่าปกติเนาะ แต่ข้าวพันธุ์นี้ออกรวงช้ากว่าปกติครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเห็นไหม ส่วนใหญ่นี่คือ ออกรวงเกือบหมดแล้วครับ ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แล้วนะครับ ก็รออีกนิดนึง ข้าวพันธุ์นี้ข้อดีของมันก็คือมันออกรวงแล้วนะครับ มันจะตากเกสรเลย มันใช้เวลาตากเกสรได้สั้นมากครับ ประมาณ สามสี่ วันนะ เห็นไหม อย่างเช่นรวงเนี้ย ประมาณ สาม วันเนี่ย ตากเกสรถึงข้างล่างแล้วครับ เห็นไหม ถึงข้างล่างแล้ว แบบตากเกสรได้เสร็จไวนะครับ ข้อดีของมันก็คือมันจะลดเวลา ลดวันในการโดนฝนเนาะ เพราะว่าตากเกสรประมาณ สามสี่ วันนะ ข้าวพันธุ์เนี้ย สามสี่ วันมากสุดคือ ห้า วันครับ แต่ปกติอยู่ที่ สามสี่ วันครับ ตากเกสรไวมากครับ ก็ลดเวลาการโดนฝนเนาะ เพราะว่าตากเกสรแค่ สามสี่ วันเอง เมื่อตากเกสรได้จำนวนน้อยวันปุ๊บ เราก็ มีเวลาในการฉีดยาเพิ่มเพิ่มขึ้นนะครับ เผื่อใครแบบเจอ แมลงเจอโรคเจอหนอนเจอเพลี้ยกระโดดลงเนาะ เพราะว่าข้าวตากเกสรเสร็จปุ๊บเราก็ฉีดยาได้เลยนะครับ ข้าวสายพันธุ์นี้ ถือว่าดีเลย ตากเกสรได้ไวครับ แล้วก็ ผสมเกสรได้ค่อนข้างโอเคนะครับ เม็ดด่างเม็ดดำเม็ดลายอะไรยังไม่ค่อยมีนะ ดูครับ เพราะว่าข้าวมันเพิ่งออกรวงเอง เพิ่งออกรวงครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นติดตามไปด้วยกันนะครับ ว่าเมล็ดมันจะลีบมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ก็ช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็น เดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับ